สวัสดีครับช่องควอนตัมนะครับ วันนี้จะมา ทำแบบฝึกหัดนะครับอันนี้มีน้องส่งเข้ามาใน แชท Messenger นะครับที่เพจ เขียนแบบพื้นฐาน ว่า ช่วยทำข้อนี้ให้ดูหน่อยนะครับข้อนี้ เป็นการเขียนภาพตัด บอกว่าจากภาพ orthographic แบบมุมมองที่3 orthographic ก็คือภาพฉาย Top View Front View แล้วก็ Right Side View กำหนดให้จงเขียนภาพตัดแบบ Full Section ก็คือแบบตัดเต็ม ลักษณะตัดเต็มก็คือเนี่ย เห็นมุม A ถึง A ไหมก็คือลากพาดยาวเลยนะครับ ตามระนาบตัด AA ที่กำหนดให้โดยใช้มาตราส่วน1:1จากภาพ จากวัดจาก ขนาดภาพจริง วัดขนาดจากภาพนะ ที่ ลักษณะของภาพตัดก็คือ อันนี้ตัดจาก Top View เนาะ Top View ก็คือมองลงไปนะครับอันนี้เป็นด้านบน แล้วตัดลักษณะการตัดแล้วก็มองเนี่ยก็คือมองตามลูกศร ลูกศร AA นี้เป็นภาพจาก Top View ถ้ามอง AA ก็คือด้าน Front View ก็คือรูปนี้นั่นเอง แล้ว ส่วนที่เป็นหลังลูกศรก็คือตรงนี้ให้เอาออกไป เนาะพอออกไปแล้วมันก็จะเหลือเนื้อ ส่วนที่เป็นเนื้อกับส่วนที่เป็นช่องว่างเราจะเห็นจาก Top View ส่วนนี้ไม่ได้ถูกตัดเพราะมันเป็นช่องว่างเนาะแล้วก็วงกลมตรงนี้ ซึ่งมันก็จะต้องไม่มี การ ตัดหรือถูกตัดนะครับ เป็นภาพ ตัด section นะครับ โอเค เมื่อการที่ถูกตัดไปแล้ว นี่ เราก็ใช้ไม้บรรทัด เส้น แบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ ก็เปลี่ยนเป็นใช้สีแดงแล้วกัน ตัวนี้ ดูฝั่งนี้นะ ย้อนกลับไป อันนี้พยายามให้มันเป็นเส้นระนาบเดียวกันนะครับ พยายามอย่าให้มันถี่มากนะครับ ถี่มากมันใช้เวลานานแล้วก็ โอกาสที่เส้นอาจจะไม่ตรงเพราะว่าเรากดไม้บรรทัดนานเนาะ ก็เป็นส่วนนี้ พยายามดูเส้นดีๆนะครับเนี่ยเขามีเส้นไกด์ให้แล้วว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่ มันแบ่งกัน นะ เราก็ขีดถึงแค่ช่วงนี้นะครับ ใครมองภาพไม่ค่อยออกเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวใช้โปรแกรม SolidWorks ในการ วาดรูป3มิติขึ้นมาเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ขีดเดี๋ยว ที่ใช้ โปรแกรม SolidWorks ในการ ทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยว SolidWorks เอาไว้คลิปหน้านะครับ พอดี เครื่องคอมที่พี่ใช้ไม่มีตัวโปรแกรมนะ เลยข้อนี้ได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครมี อยากให้วาด ข้อไหนที่เป็น SolidWorks ก็ส่งมาทาง Messenger ได้นะครับ